สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคม 2024 นะคะ เวลาที่เรากล่าวถึงการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่บ้านหรือที่โรงเรียนหรือที่โบสถ์นะคะ ทุกคนต่างเริ่มต้นด้วยการถูกกำหนดให้ทำตามกำลังและความสามารถของเราเอง หรือที่เราเรียกว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เนื่องจากทุกคนเป็นคนบาปที่ถูกปนเปื้อนด้วยความบาป เราต่างมีความเห็นแก่ตัว อยากถูกปฏิบัติ ไม่อยากปฏิบัติใคร อยากที่จะเป็นคนออกคำสั่งมากกว่าที่จะถูกเรียกใช้ เราอยากได้รับการยกย่องมากกว่าไปยกย่องใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อเราปฏิบัติใคร เราก็อยากให้พวกเขาปฏิบัติเราคืนด้วยแต่พระเยซูไม่ได้สอนเช่นนี้นะคะ และพระองค์ก็สอนให้เราปฏิบัติคนอื่น เพราะพระเยซูวางแบบไว้โดยทำให้เราดูแล้ว แล้วก็เชิญชวนให้เราทำตาม พระคำประจำวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 13 6-17 นะคะ ยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 6-17 ซึ่งมีใจความว่าพระองค์ทรงมาถึงซีโมนเปโตร และเปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์หรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า สิ่งที่เรากระทำในขณะนี้ท่านยังไม่รู้เรื่อง แต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ เปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าเราไม่ล้างเท้าท่านแล้ว ท่านจะมีส่วน ในเราไม่ได้ ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าไม่ใช่แต่เท้าของข้าพระองค์เท่านั้น แต่ขอทรงโปรดล้างทั้งมือและศีรษะด้วย พระเยซูตรัสกับเขาว่า ผู้ที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระกายอีก ล้างแต่เท้าเท่านั้น เพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้ว พวกท่านก็สะอาดแล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนเพราะพระองค์ทรงทราบว่าใครจะอายัดพระองค์ไว้ เหตุฉะนั้นพระองค์จึงตรัสท่านทั้งหลายไม่สะอาดทุกคน เมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าของทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์และประทับลงตรัสกับเขาว่า ท่านที่รักทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย เข้าใจในสิ่งที่เรากระทำแก่ท่านหรือท่านทั้งหลายเรียกเราว่าพระอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านเรียกถูกแล้วเพราะเราเป็นเช่นนั้นฉะนั้นถ้าเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ของท่านได้ล้างเท้าของพวกท่าน พวกท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วย เพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้วเพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านว่าบ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายก็ไม่ได้และทูตจะเป็นใหญ่กว่าผู้ที่ใช้เขาไปหาไม่ได้เมื่อท่านรู้ดังนี้แล้วและท่านประพฤติตามท่านก็เป็นสุข พระธรรมตอนนี้เป็นเรื่องอาหารมื้อสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์ทรงรับประทานกับสาวกของพระองค์นะคะ ในคืนนี้นะคะพระเยซูเป็นทั้งพระอาจารย์และก็องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงสอนหลักแห่งการปฏิบัติโดยการล้างเท้าที่สกปรกให้แก่พวกเขา หากพระองค์เต็มพระทัยที่กระทำสิ่งที่ต่ำต้อยโดยการล้างเท้าให้กับชาย12คน แล้วนะคะพวกเขาก็ควรที่จะปฏิบัติคนอื่นด้วยการชื่นชมยินดีด้วยเช่นกัน ในข้อที่14 15นะคะกล่าวอีกครั้งหนึ่งบอกว่าฉะนั้นถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ของท่านได้ล้างเท้าของพวกท่าน พวกท่านก็ควรที่จะล้างเท้าของกันและกันด้วย เพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้วเพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วย พระเยซูไม่เพียงแค่สอนนะคะพระองค์ทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง และ สั่งให้เราปฏิบัติกันและกันเหมือนที่พระองค์ทรงทำให้เราดู ช่องทางในการปฏิบัติรับใช้ที่เราได้ทำหรือว่าที่เราได้พบนะคะอาจมีความแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือว่าเราจะมีความสุขในงานรับใช้หรือว่าการปฏิบัตินั้นๆแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่ามันคือหน้าที่ อาจจะไม่ได้เต็มใจที่จะทำเท่าไหร่นักนะคะแต่เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนอย่างแรกก็คือว่า หากเราทำเช่นนี้นะคะในการเชื่อฟังเพราะว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความรักที่เราได้ตอบสนองต่อการเชื่อฟังพระเยซูในเรื่องการปฏิบัติกันและกันโดยมีพระเยซูผู้เป็นองค์เจ้าชีวิตของเราทำให้เราดู และเมื่อพระองค์สั่งให้เราทำแล้วก็ควรที่จะมีความชื่นชมยินดีในงานรับใช้และเราจะมีกำลังที่จะทำได้ มุมมองอย่างที่สองก็คือจุดประสงค์ที่อยู่เบื้องหลังของงานรับใช้ไม่ใช่เพื่อให้ผู้รับใช้นั้นได้รับการยกย่อง แต่เป็นการรับใช้ผู้อื่นด้วยความรักโดยการที่เราได้มอบคำสรรเสริญที่เราได้รับทั้งสิ้นนั้นแด่พระเจ้าของเรา งานรับใช้บางอย่างของเรานะคะเราอาจจะทำได้ดีแล้วก็เราอาจจะได้รับคำชมแล้วก็ควรที่จะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้า ในสิ่งที่พระองค์ทรงทำผ่านทางเรา ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังนะคะ เวลาที่พี่น้องไปคริสตจักรเราทุกคนต่างมีงานปฏิบัติรับใช้ที่ได้รับมอบหมายอีกทีหนึ่งมาจาก ผู้รับใช้หรือว่าผู้นำคริสตจักรหรือผู้นำกลุ่มของเราเนาะ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าทุกคนจะรับผิดชอบงานที่ท่านได้รับมอบหมายอย่างดีเลย บางคนก็มีงานรับใช้เวลาเดียวกันหลายๆอย่างหรือบางครั้งเราอาจจะเกิดเหตุขัดข้องมาทำงานรับใช้ของเราไม่ได้ แต่เมื่อเราขอความช่วยเหลือไปกับพี่น้องท่านอื่นๆนะคะคนนั้นคนนี้ก็จะมาช่วยเราอย่างเต็มที่เลย นี่คือสิ่งที่พี่น้อง เป็นอยู่แล้วก็ผู้รับใช้ก็มองเห็นประทับใจอย่างมากนะคะ บางครั้งเมื่อมีงานเทศกาลสำคัญสำคัญของคริสตจักรหรือถ้าตรงกับอาทิตย์แรกเนาะ คนที่มาร่วมนมัสการไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ประมาณ300อัพเลยนะคะบางครั้งก็เกือบจะ400จำนวนคนนะคะเกือบ400คน เมื่อผู้รับใช้ขอแรงทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะทุกคนก็ต่างร่วมมือร่วมใจกันอย่างดี เราเห็นเราก็ประทับใจกันพี่น้องคะเราขอบคุณพระเจ้า เราเห็นว่าทุกคนก็เหนื่อยนะแต่ทุกคนก็มีความสุขเพราะว่าเราทุกคนต่างปฏิบัติรับใช้กันและกัน นี่คือผลของการที่เราได้เชื่อฟังพระเยซูคริสต์ในเรื่องนี้ และประพฤติตามในสิ่งที่พระเยซูได้วางแบบให้กับพวกเราแล้วนะคะดังนั้นความสุขและสันติสุขนี้เนี่ยไม่มีใครจะขโมยไปจากเราได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำให้ใครดูเราไม่ได้ทำเพื่อคาดหวังอะไรจากใคร แต่เราทำเพราะเรารักและก็เชื่อฟังพระเจ้า นอกจากคริสตจักรเราแล้วนะคะ แบบอย่างในลักษณะนี้ก็ควรเริ่มต้นที่บ้านด้วยหลายครอบครัวก็อาจจะไม่เคยมีในลักษณะนี้นะคะ ก็หนุนใจคุณพ่อคุณแม่นะคะให้กำหนดหรือหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่างที่ลูกๆสามารถทำได้ หรือความรับผิดชอบบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถปฏิบัติได้แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติกันและกันที่บ้านนะคะ เมื่อเรามาที่โบสถ์เนี่ยตัวเราแล้วก็ลูกๆก็จะได้คุ้นเคยกับงานรับใช้ต่างๆที่โบสถ์ เราก็จะกลายเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนของเราไป มีชีวิตของเราก็จะมีชีวิตที่เป็นพรให้กับคนอื่นต่อไปด้วยนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะสามารถ ให้ชีวิตของเรายกย่องพระนามของพระเจ้าได้ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่าบ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายก็ไม่ได้ ทูตจะเป็นใหญ่กว่าผู้ที่ใช้เขาไปก็ไม่ได้ ประโยคนี้นะคะหมายถึงว่า เวลาที่นายสั่ง บ่าวทำอะไร บ่าวก็จะต้องเชื่อฟังและทำตาม ยิ่งนายทำให้บ่าวดูบ่าวก็ยิ่งต้องตื่นตัว นะคะเราไม่ควรที่จะมีข้อแม้ไม่มีข้อบิดพลิ้วหรือมีข้ออ้างใดๆว่าเราไม่อยากทำเพราะว่าเราเป็นแค่บ่าวค่ะ เรา ถูกซื้อแล้วด้วยชีวิตของเจ้านายนี้นะคะนี่คือภาพที่พระเจ้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์อยากให้เราได้เห็นนะคะเราทุกคนนั้นเป็น ผู้ที่ ถูก เป็นของพระเจ้านะคะพระเยซูคริสต์ได้ซื้อเราแล้วด้วยชีวิตของเราดังนั้นเวลาที่นายสั่งอะไรเราก็ควรที่จะเชื่อฟังโดยที่ไม่มีข้ออ้างใดๆ ในชีวิตของเรานะคะคำถามชวนคิดในวันนี้ให้กับพี่น้องก็คือว่าชีวิตของท่านตอนนี้นะคะท่านเป็นบ่าวหรือท่านเป็นนาย ถ้าเรารู้ตัวเราเป็นบ่าวเราต้องกลับมาดูว่าเราเชื่อฟังนายของเราจริงๆไหม แต่ถ้าเราเป็นนายนะคะแสดงว่าเราอยู่ผิดที่ผิดทางแล้วนะคะ ให้เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ พระเยซูที่รักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับการวางแบบแผนและแบบอย่างที่ดีในเรื่องนี้ และพระองค์ทรงประทานสันติสุขและความสุขนั้นให้กับพวกเราที่เชื่อฟัง ประพฤติตามในคำสั่งนี้ที่พระองค์ทรงสอนให้เราปฏิบัติซึ่งกันและกัน เหมือนที่พระองค์ทรงทำให้เราดู ขอให้เรามีกำลังขอให้เราที่จะใคร่ครวญชีวิตของเราอยู่เสมอว่าเราได้เชื่อฟังพระเยซูผ่านทางชีวิตของเราจริงๆและเราไม่ใช่เจ้านาย ขอให้เราตระหนักเสมอว่าเราเป็นเพียงแค่บ่าวที่จะต้อง มอบชีวิตของเราให้กับนายแม้แต่ชีวิตของเราก็ควรที่จะ มอบให้เป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าเป็นเครื่องหอมที่พระองค์ทรงใช้ได้เป็นภาชนะที่สะอาดที่พระองค์ทรงชำระแล้วด้วยเลือดของพระองค์ดังนั้นเราทุกคนจะถูกใช้โดยพระองค์ได้แน่นอนขอเพียงให้เรายินยอมให้พระองค์ชำระแล้วชำระอีกนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะตอบสนองความรักนี้ด้วยความเชื่อฟังจริงๆขอการอำนวยพระพรมาถึงพี่น้องทุกๆคนทั้งเล็กจนถึงใหญ่ ได้รับการอวยพรและการเสริมกำลังตลอดทั้งวันจากการเชื่อฟังของเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน